พอมาถึงกรุงเทพแล้วพี่น้องจ๋า ฉันก็ได้ไปนอนพักอยู่กับบ้านเพื่อนคืนหนึ่ง และรุ่งเช้ามาฉันก็ได้เดินทางไปสนามบินดอนเมืองจ้ะพี่น้อง ฉันจะขี่เครื่องจากสนามบินดอนเมืองไปลงบุรีรัมย์เนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าพ่อฉันอยู่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ ฉันก็จะได้จองตั๋วเครื่องบินไปลงบุรีรัมย์ เป็นการจองตั๋วที่แพงพี่น้อง สำหรับฉันนะแพง 4,900 ขาเดียวพี่น้องจ๋า แต่ฉันก็ต้องซื้อเพื่อความรวดเร็ว จะได้กลับถึงบ้านเร็วๆ ใจรอคอยพ่อ ตอนนี้พ่อก็อยู่โรงพยาบาล แต่พ่อก็ได้ถอดท่อช่วยหายใจแล้วพี่น้อง หมอบอกว่าพ่อสามารถหายใจได้ตัวเองได้แล้ว ส่ำนี้ฉันก็ชื่นใจ ดีใจขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ว่าพ่อพ้นขีดอันตรายแล้ว และตอนนี้พ่อก็แค่นอนรอดูอาการจ้ะ อยู่โรงเรียน เอ้ย อยู่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ หมอบอกว่านอนดูอาการว่าพ่อสามารถหายใจได้ตัวเองได้หรือยัง ถ้าพ่อหายใจได้ตัวเองได้ หมอก็จะให้กลับบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นข่าวที่ดีมาก ฉันดีใจ ฉันจะได้กลับไปแบบ ได้ไปคุยกับพ่ออีกครั้ง นี่คือบรรยากาศที่อยู่โรงพยาบาลเนาะพี่น้องจ๋า ก็มีฉันกับพี่สาว พี่สะใภ้กับพี่ชายฉัน มานั่งเฝ้าพ่อเนาะพี่น้อง ในช่วงนี้โรงพยาบาลบุรีรัมย์เขาก็จะมีเป็นเวลาให้เยี่ยมคนป่วยจ้ะ ก็สิเป็นเมื่อช่วงนี้เขาบ่อนุญาตให้เยี่ยม พวกฉันก็สิมาพากันมานั่งอยู่ข้างนอกแบบนี้จ้ะ นั่งรอเวลาเยี่ยมพ่อเนาะ นี่คือโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ก็สิมื้อหนึ่งเขาก็สิมีเวลาให้เยี่ยมอยู่ โรงพยาบาลเขาก็สิเปิดเป็นเวลาให้ญาติเข้าไปเยี่ยมเนาะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้พวกฉันก็สิมานั่งรอข้างนอก รอเยี่ยมพ่อ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศเนาะกลางคืนพวกฉันก็สิมานอน รอพ่ออยู่ข้างห้องแบบนี้จ้ะทุกๆคนก็คือกันจ้ะ ตอนนี้พ่อของฉันก็ หายใจด้วยตัวเองได้แล้ว โรงพยาบาลก็เลยส่งกลับบ้าน กลับโรงพยาบาลใกล้บ้านพี่น้องจ๋า ตอนนี้พ่อฉันก็หายดีแล้วจ้ะ แต่ก็อาการมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อต้องคอยระวังจ้ะพี่น้อง
ใส่เสื้องามได้พ่อใหญ่ นะ พ่อใหญ่ใส่เสื้องาม ลูกสาวตัดผมให้ พ่อใหญ่แข็งแรงแล้วลูกสาวตัดผมให้ เอ๊ะ พ่อใหญ่หายแล้ว ลูกสาวใหญ่ตัดผมให้ คุณยอมไปร้าน ครั้งนั้นแล้วอ่ะพี่เนี่ย ครั้ง ปะ รอไปเลยบัดเดี๋ยว <laughs> ป้าถอดเสื้อ มันสิคัน มึงมีแต่ผมมันยืนนะ กางเกงนี่น่ะ สมมูลพ่อมูลแม่มันหลายคักหลายแนงเลยเฮ็ดไว้ กว้างเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มาสำรวจพื้นที่ น้องจ๋า ป๊าด บ่คิดว่าที่พ่อใหญ่เสริมสิหลายปานนี้ ที่นา แต่